ณ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี พุทธศาสนิกชนในจังหวัดจันทบุรีและใกล้เคียง ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ในพิธีทอดกฐิน สถาปนาอาคารเศรษฐีถาวร อาคารที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม ซึ่งในปีนี้มีท่านเจ้าภาพผู้มีบุญ ร่วมกันเป็นประธานกฐินสามัคคี ร่วมกัน เก้า คณะ ประกอบด้วยคณะที่ หนึ่ง คุณแม่วัชรี งามสลัก คุณพ่อจำลองบัวคง กัลยาณมิตรกัสมาบัวคง กัลยาณมิตรรัชชานนท์ กัลยาณมิตรสรากุลประสานและครอบครัว คณะที่สอง กัลยาณมิตรชัยนรงค์ กัลยาณมิตรวันเพ็ญมณีเวศวโรดมและครอบครัว คณะที่สาม กัลยาณมิตรชนาภาฮาร์ทและครอบครัว คณะที่สี่ กัลยาณมิตรจุลมณี และกัลยาณมิตรนายแพทย์บรรจงศักดิ์เวชศาสตร์ คณะที่ห้า กัลยาณมิตรอุดมศักดิ์ กัลยาณมิตรรุ่งนภา กล่อมเมฆและครอบครัว คณะที่หก กัลยาณมิตรนิพนธ์ กัลยาณมิตรเตือนใจอุเทนและครอบครัว คณะที่เจ็ด พระอาจารย์พิเชษฐ์รติโก กัลยาณมิตรธนพรใบสน และกัลยาณมิตรนงลักษณ์น้อยเปลี่ยน คณะที่แปด คุณแม่เองแซ่อึ้ง นายแพทย์มุจลิน กัลยาณมิตรนภาพร แพทย์หญิงณภัทร และนายวรัตน์เฉลิมพรพงศ์ และคณะที่เก้า คุณพ่อบุญเลิศ หลายสิริโรจน์ กัลยาณมิตรณภักดิ์ กัลยาณมิตรสันทิต กัลยาณมิตรณัฐวิกร และกัลยาณมิตรการิสาหันสาพันธ์ ได้อัญเชิญผ้ากฐินเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ จากนั้นได้รับความเมตตาจากพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโข ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายท่านประธานสงฆ์ ได้นำผู้มีบุญทุกท่านปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ในการเป็นภาชนะรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในพิธีทอดกฐิน ก่อนที่คณะประธานจะได้นำกล่าวถวายผ้ากฐิน ทั้งยังได้น้อมถวายผ้าไตรกฐินและปัจจัยกฐินแด่ท่านประธานสงฆ์ สำหรับศูนย์ปฏิบัติธรรมจันทบุรี สร้างคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนามานับครั้งไม่ถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการจัดบวชพระภิกษุและสามเณร อบรมเยาวชน สร้างคนให้เป็นคนดี และเป็นสถานที่เพื่อรองรับพุทธศาสนิกชน ที่จะมาศึกษาและปฏิบัติธรรม ตามแนวทางคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกด้วย ซึ่งงานบุญทอดกฐินในครั้งนี้ ก็เพื่อสถาปนาอาคารเศรษฐีถาวร อาคารที่พักสำหรับผู้มาปฏิบัติธรรม ให้ได้รับความสะดวกสบาย และในวันนี้ก็เป็นอีกวันแห่งความปลาบปลื้มปิติ ที่คณะเจ้าภาพผู้มีบุญได้ร่วมกันสร้างบุญใหญ่ ในการส่งเสริมสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาค่ะ